ด่วน กองทัพไทยย้ำบ้านหนองหญ้าแก้ว อยู่เขตแดนไทย ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน ชี้ JBC รับรองแล้ว สอดคล้อง MOU พศ 2543 เมื่อเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 22 กันยายน 68 พลตรีวิทัย ลายถมยา โฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย เปิดเผยถึงประเด็นหลักเขตแดนที่ 42 และ 43 ในพื้นที่อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วว่า หลักเขตแดนที่ 42 ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว บ้านไพรจันทร์ ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว และหลักเขตแดนที่ 43 ตั้งอยู่ที่บ้านโนนหมากหมุน ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยการกำหนดแนวเขตแดนในพื้นที่ดังกล่าว เป็นเส้นตรงจากหลักเขตแดนที่ 41 มายังหลักเขตแดนที่ 42 และต่อเนื่องไปยังหลักเขตแดนที่ 43 จากนั้นแนวเขตแดนจะไปตามคลองระลมระสือจนถึงหลักเขตแดนที่ 44 สำหรับกระบวนการสำรวจชุดสำรวจร่วมไทยกัมพูชาได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ 1 ของ TOR คือการสำรวจสภาพณที่ตั้งของหลักเขตแดนทั้งหมด 74 หลัก ตั้งแต่ปีพศ 2549 โดยในส่วนของหลักเขตแดนที่ 42 ได้สำรวจเมื่อวันที่ 2 ถึง 29 ตุลาคม 2549 พบว่ายังอยู่ในสภาพดี แต่ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องที่ตั้งประมาณ 80 เมตร ส่วนหลักเขตแดนที่ 43 ได้สำรวจเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม 2549 พบว่าหลักล้มและถูกฝังอยู่ในดิน อย่างไรก็ตาม ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงที่ตั้งที่ถูกต้องร่วมกันได้ และได้สร้างหมุดชั่วคราว หรือ TM ไว้ณตำแหน่งดังกล่าว ผลการสำรวจร่วมทั้งหมด 74 หลัก รวมถึงหลักเขตแดนที่ 42 และ 43 ได้รับรองแล้วในการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ครั้งที่ 6 เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2568 แต่ยังไม่ได้มีการสำรวจแนวเขตแดนในส่วนของเส้นตรงระหว่างหลักทั้งสอง อย่างไรก็ตาม ในหลักฐานบันทึกวาจาและแผนผังแสดงที่ตั้งหลักเขตแดนทั้งสอง ซึ่งเป็นไปตามที่ระบุในบันทึกความเข้าใจ หรือ MOU ปี 2543 ได้ระบุแนวเขตแดนเป็นเส้นตรงระหว่างหลักทั้งสองสำหรับบันทึกวาจาและแผนผังแสดงที่ตั้งหลักเขตแดนที่ 42 และ 43 เป็นบันทึกของข้าหลวงปักหลักเขตแดน ระหว่างสยามกับอินโดจีนของฝรั่งเศส จัดทำขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1908 ถึง 1909 โดยใช้ต้นไม้หรือเสาไม้ติดแผ่นโลหะเป็นหลักเขตแดน ต่อมาในปีคริสตศักราช 1919 ถึง 1920 ได้เปลี่ยนเป็นหลักคอนกรีตทดแทน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับหลักไม้หรือเสาไม้เดิม โดยในแผนผังแสดงที่ตั้งหลักเขตแดนของบันทึกวาจาทั้งสองห้วงเวลา ได้กำหนดแนวเขตแดนเป็นเส้นตรงระหว่างหลักที่ 42 และ 43 โดยแนวเส้นตรงดังกล่าว ผ่านกึ่งกลางของหลักเขตแดนทั้งสองอย่างชัดเจน ทั้งนี้กองทัพไทยขอยืนยันว่า บ้านหนองหญ้าแก้ว หรือบ้านไปรจันทร์อยู่ในอธิปไตยของไทย ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนที่เกิดจากความแตกต่างของการลากเส้นตรง ระหว่างหลักเขตแดนที่ 42 และ 43 การดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามกระบวนการและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่ได้รับรองร่วมกันแล้ว ภายใต้บันทึกความเข้าใจ หรือ MOU ปี 2543 และการหารือในระดับคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือ JBC อย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและประเด็นร้อนก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแจ้งเตือนทางช่องของเรา NEXTTHAI สวัสดีครับ